สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมมายืนอยู่แถวๆบริเวณ แยกลำสาลีนะครับ ด้านหน้าของผมก็จะเป็นทางแยกพอดีเลย ตอนนี้ผมอยู่ ด้านขวาก็เป็นแยกบางกะปินะครับ ส่วนด้านซ้ายก็คือตรงหน้านี่ก็เป็น แยกลำสาลี ผมจะพาเพื่อนๆมาชมการก่อสร้างของสถานีแยกลำสาลีนะครับ สำหรับจุดนี้ก็โอ้โหมีการก่อสร้างนี่ชุลมุนวุ่นวายไปหมดทุกจุดทุกด้าน มีท่านใดเดินมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับเขาสร้างอะไรนักหนาตรงนี้นะ ก็คือว่า ทุกแยกเลยนะครับเหนือใต้ออกตกเนี่ยมีการก่อสร้างหมดเลย จุดก่อสร้างเนี่ยเขาไปมีการทับซ้อนกันระหว่างสถานี แยกลำสาลีของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง กับรถไฟฟ้า MRT ใต้ดินนะครับ สายสีส้ม รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยเขาอยู่บนถนนศรีนครินทร์นะครับ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยเขาอยู่บนถนนรามคำแหง ก็มาดูในส่วนของสถานี แยกลำสาลีของสายสีเหลืองนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมพามาชมนะครับมีการเร่งการก่อสร้าง ขึ้นมามากเลยนะครับตอนนี้ก็ วางคานพื้นนะครับไอเกอร์เดอร์เนี่ย เพิ่มมากขึ้นจนเรียกว่าแทบจะเต็มพื้นที่แล้ว ในส่วนของ ชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารนะเท่าที่ผมมองนี่ก็ รู้สึกว่าจะวางครบนะครับ จะวางครบนะครับในส่วนของชั้นชานชาลานี่ก็ วางเกือบเต็มพื้นที่เหมือนกัน อีกไม่นานนะครับก็คงมีการ วางพื้น ในตัวของชั้นชานชาลาแล้วก็ชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร ช่วงนี้ก็ต้องเร่งหน่อยนะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าก็เริ่มจะทยอยมาแล้ว ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า จะเปิด ได้ทันปลายปี64หรือเปล่านะครับสำหรับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองถ้าจะเปิดเนี่ยเปิดตรงไหนเปิดช่วงไหน ก็มีความพยายามนะครับที่จะก่อสร้าง ทุกสถานีทั้งสายเลยนะครับถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากจะเปิดใช้ แต่ก็มีความยาวเหมือนกันนะครับ30กว่ากิโลเมตรเนี่ยไม่ธรรมดา บางสถานีก็ยัง พูดง่ายๆว่าขึ้นคานอยู่เลยนะครับ ทางเท้าบริเวณนี้ก็โอ้โหกว้างกว้างดีนะครับ ทางเท้าใหม่ๆเนี่ยที่เขาก่อสร้างเนี่ยก็จะ มีความกว้างนะถ้าเป็นทางเท้าสมัยก่อนเนี่ยเดินเบียดกัน บางทีก็แทบจะหล่นนะ แต่ปัจจุบันนี้ทางเท้าก็จะกว้างนะครับกว้างดีแบบนี้นะ ตรงนี้ก็ดูท่าทางก็จะปรับปรุงนะครับปรับปรุงอาคาร ก็มาดูด้านล่างกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านมุมสูงอีกสักหน่อยหนึ่ง ก็พยายามจะให้เพื่อนๆได้เห็นทุกสถานีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีไหนนะครับทุกสถานี ทุกเส้นทางวิ่งนะครับมีความสำคัญหมด คือจุดไหนเนี่ยไม่เสร็จนะหรือไม่พร้อมก็วิ่งไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถไฟนี่มันต้องเป็นนะเป็นช่วงๆนะครับเวลาวิ่งก็ต้องเป็นช่วงๆ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ตรงแยกรัชดานะครับสถานีรัชดาไปสิ้นสุดที่สถานีสำโรง ก็ตรงสำโรงก็เชื่อมต่อ BTS นะครับ แบริ่งเคหะ สายสุขุมวิทตรงนู้น ส่วนทางรัชดาก็ไปเชื่อมต่อ MRT สถานีลาดพร้าวอยู่ใกล้กัน แยกลำสาลีนะครับนอกจากสายสีเหลืองจะไปเชื่อมกับสายสีส้มแล้ว ในอนาคตก็ต้อง มีสายสีน้ำตาลเข้ามาอีกนะฮะ เป็น รถไฟฟ้าโมโนเรลเหมือนกัน แบบรางเดี่ยว ตรงนี้ก็เป็นทางแยกนะครับจะเห็นว่ามีการก่อสร้างทุกจุดเลย ด้านหน้าของผมเนี่ยด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นของสายสีส้ม รถก็จะติดเยอะนะครับในช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงเร่งด่วนเนี่ย ก็ดูแล้วกันนะครับมีการก่อสร้างไปทุกมุมเลยนะทุกมุมนะครับ ไม่เว้นแม้แต่บริเวณเกาะกลาง ตรงนี้นะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยเปิดสายสีเหลืองนะสายสีส้มนะครับก็มีเรือด้วยนะ เรือคลองแสนแสบนะครับเข้ามาอยู่ที่บางกะปิด้วย ก็เชื่อมต่อ รถรางเรือนะครับก็ว่ากันไปจุดนี้ผมมองว่าในอนาคตเนี่ยนะจะมีความเจริญมากๆเลยนะครับผู้คนมาอาศัยตรงจุดนี้ก็จะได้รับความสะดวกสบาย ก็จะมีการขยายตัวออกมานะครับจากในเมืองก็ขยายตัวมาทางแถวบางกะปินะ ตรงนี้ก็นะครับรถติดไฟแดงนะครับก็ยาวเป็นกิโลเลยเนี่ยตรงนี้นะตรงนี้ถนนศรีนครินทร์นะครับ ก็เป็นที่ก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับบนถนนศรีนครินทร์ด้านข้าง ฝั่งที่จะเข้ามาที่บางกะปิเนี่ยรถหนาแน่นมากๆเป็นกิโล ส่วนทางกลับกันนะครับจะวิ่งไปทางสมุทรปราการนี่ก็โล่ง ก็มีความคืบหน้านะครับอันนี้ก็เร่งสปีดนะ ประมาณนะครับ 3-4 เดือนเดี๋ยวก็ขึ้นโครงหลังคานะครับ เป็นสะพานลอยที่เขา สร้างใหม่นะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับการก่อสร้างบริเวณแยกลำสาลีนะของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเชื่อมต่อรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มแล้วก็เรือคลองแสนแสบในอนาคตก็ไปเชื่อมต่อรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีน้ำตาล ไปแล้วเป่าปิ๊ดๆอยู่นั่นแหละ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามโชคดีมีเงินใช้ทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ